สวยมากเพื่อนๆแม้ว่าจะเป็น
ต้องลงไหม
เดินยากแต่ก็สวย โอ้ย
ลงก็แง่เลยนะ อะไร ที่แกฝึกสมาธิในการแช่น้ำแข็ง
หนาวเราก็ยอมวันนี้เราออกกำลังกายท่ามกลางความหนาวเย็นท่ามกลางหิมะจ้าเรามาเดินออกกำลังกายเอ๊ะ สวยมาก สวยค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว อุ้ยทะเลสาบเป็นน้ำแข็ง เย็นมากเลยอันนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลย เลคนี่เป็นน้ำแข็ง ว้าว ไม่เคยมาหน้านี้เลยค่ะสวยมากเลย สวยมาก แต่ดูทางที่เราเดินก็สาหัสพอสมควร โอ้